สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในที่มันเลขออกแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เลขออกแบบไหนหลักร้อยหลักสิบเหมือนกันมา2งวดติดแบบเนี้ยนะครับ เลขออกแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ก็มีไม่กี่งวดเองนะครับ ย้อนไป ตั้งแต่ในปี38เลยนะครับ ช่วงวันที่1พฤศจิกายนปี38นะครับเนาะเนี่ย100เป็น4 10เป็น2เนี่ยที่มันเหมือนกัน2งวดติดนะครับ แล้วก็มาในปี52นะในปี4ไม่มีเลยนะครับ ปี52 1พฤศจิกนะครับ ปี52ช่วงเนี้ย เนี่ย100เป็น9แล้วก็ใน10เป็น8 100เป็น9เหมือนกันจะออกคล้ายๆกันไหมนะครับเนี่ยกับในช่วงนี้ แล้วก็มาในปี53นะครับ ปี53นี่มีอยู่2ช่วงเลยนะครับ ช่วงวันที่16กุมภาพันธ์ปี53แล้วก็จะเป็นในวันที่16นะครับกันยาปี53เหมือนกันนะครับ2 200นะครับ2 10นะครับ300นะครับ3ในหลัก10นะครับแถมอย่างตัวนี้ออกเหมือนกันเลยเนาะ นะครับแล้วก็มาในแหละ106 106นะครับที่ช่วงที่งวดวันที่16นะครับกุมภาพันธ์ ปี65นะอันนี้เป็นงวดก่อนหน้าเนาะเอางวดก่อนหน้ามาด้วยครับหลักร้อยเนี่ยเหมือนกันแล้วก็หลักสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดช่วงล่าสุดเลยนะครับนี่แหละที่ออกเหมือนกันนะครับซึ่งก็หลายๆงวดที่ผ่านๆมานะครับที่ผมนำมาจับเปรียบเทียบกันแบบนี้ตัวเลขมันก็ออกมามันก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูว่ามันคล้ายกันไหมเนี่ย มันก็มาในตรงนี้เนาะก็อย่างตัวเด่นคล้ายๆกันเนี่ย69 69เนี่ย ก็มา6 6เนี่ยในงวดที่แล้วเนาะ73นี่ก็มา7นี่07นี่ก็มา7 77นี่ก็มา7นี่ออกเหมือนกันเลย นะครับ69ก็มา6 40นี่ก็มา0เนี่ยอันนั้นของงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ก็ใช้ในงวดถัดมาเหมือนกันนะครับซึ่งในตัวเด่นนี่ก็คือจะเอานะครับมีแน่นอนแหละนะครับ6กับ1 6กับ1นะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับมาได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับเรามาดูในช่วงนี้เลยนะครับ6กับ1เนี่ยเอาหลักหน่วยบนนะครับของแล้วก็หลัก10ล่างเนี่ยของงวดก่อนหน้านี้ถ้าเป็นในงวดล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน7 7กับ9นะครับ นี่6 1นี่มา6ล่าง ปี53นะครับ2 0นี่มา0นะมาบน ปี53นี่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับปีล่าสุด7กับ9 7กับ9เหมือนกันเลขจะออกเหมือนกันไหมนะครับรอบก่อนนู้นเลขออก22นะครับเนาะมี17ด้วยนี่อันนี้เป็น71มันอาจจะออกเลขใกล้เคียงกันหรือว่าจะเป็นในที่ใน97เหมือนกันก็ไม่แน่นะครับเนาะ เนี่ย ก็7กับ9เนาะเนี่ยเหมือนกันกับในรอบล่าสุดเนี่ยก็7ก็ไปในที่ในหน่วยบนนะครับแล้วก็มาในปี52นะครับปี52ก็จะเป็นในที่ใน6 6แล้วก็5เนาะ5ก็มาล่างเนี่ย ก็มาแทบทุกๆช่วงนะครับปี38นะครับ2แล้วก็8นี่ก็มาทางข้างบนข้างล่างเลย นะครับนี่แหละ ก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับงวดล่าสุดก็แสดงว่า7กับ9นะ7กับ9จะมาไหมนะครับมาในที่ในเลขไหน7จะคู่กันกับตัวไหนนะครับหรือว่าจะดูถ้าดูตรงเนี้ยนะครับเลขเด่นๆเลยก็คือ5นะครับ5 6 7นี่เนาะ5 6 7มีแทบทุกๆงวดนะครับ ติด5 6 7ไว้ เนี่ยก็มี6เนาะ มี5มี7มี5มี6เนี่ย มี6มางวดหนึ่ง แล้วก็มา5แล้วก็มา7 1 2 3แล้วก็มา5ครั้งที่4แล้วก็ ครั้งที่5ก็มา6เนี่ยวนไป6ไป5ไป7แล้วก็ ไป5แล้วก็มา6งวดล่าสุด น่าจะเป็น7ไม่7ก็5นะครับ ติดเด่นไว้นะครับไม่7ก็5ดีไม่ดีจับคู่5775นะครับก็ลองดูนะครับ ก็หลายๆสูตรให้มาเหมือนกันนะครับเด่น6เด่น7นะครับเน้นๆไปเลยนะครับนี่ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับหรือจะจับไป5 2 7 2นี่หรือจะเป็น7 1 7 5นี่เหมือนในงวดนี้นี่ เนาะเพราะว่ามันก็ เนี่ย7กับ9เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะออก2 2ไหมแล้วจะเลขดังหรือเปล่าเนี่ยนะครับหรือจะเป็น5 7 7 5หรือ7 2หรือเป็น5 2เนี่ย นะนั่นแหละนะครับเนาะแต่ถ้าดูอีกแบบหนึ่งนี่มันก็ตัวเด่นก็พอได้เหมือนกันอยู่นะครับก็คือจะนำในที่ในหลักร้อยหลักร้อยแล้วก็หลักพันจับบวกกันนะครับอย่างในปี38เนี่ยร้อยกับพันบวกกันนะครับ4บวกกับ4ได้8เพิ่มแต้มไปเป็น9นี่ก็มา8 8บน8ล่าง วันนี้นะครับปี52 6บวกกันกับ9นะครับเป็น15เพิ่มแต้มไปเป็น6ก็มาเนี่ย แถมก็มาล่างเหมือนกันเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับในตัวนี้ตัวเด่นตัวเนี้ยตัวเด่นตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็นี่ เนี่ยจะสังเกตนะครับสังเกตว่าจะมานะครับส่วนมากนะครับ ส่วนมากนี่จะมาในที่ในหลักหน่วยนะครับ มีงวดนี้แหละที่มาในหลัก10ส่วนมากจะมาในหลักหน่วยนะครับ79นี่ก็มาหน่วย20นี่ก็มา0มาหน่วย65จะมาหน่วย28มา8งวดล่าสุด79จะมาหน่วยไหมนะครับเนี่ย79หน่วย ก็มีงวดนี้แหละนะครับที่ไป10แต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับเรามันอาจจะมา10เหมือนในปีนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันใกล้เคียงกันเนาะ6 6 5 6 6นะครับแต่ผมชอบ ให้เป็นในหลักหน่วยนะครับถ้าหน่วยนี่ ก็จะเป็น7นะล่างนะเพราะว่าล่าง9นี่ติดดับนะครับติดดับในหลักหน่วยนะครับสูตรนี้ก็เอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับก็อาจจะไปที่ในหลัก10ก็ได้เหมือนในปีนี้นะครับเนี่ยเนาะ อาจจะพลิกกลับหัวนะเป็น6ปีที่แล้วเป็น6นะครับปีนี้อาจเป็น9ก็ได้นะครับเลขออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆหรอกถึงไหนแล้วนะครับถึงบวกตรงเนี้ย มา5ในปี53นะครับ4บวกกับ2เป็น6 6เพิ่มแต้มไปเป็น7มา7นะครับ1บวกกับ3ก็จะเป็น4เพิ่มแต้มไปเป็น5มา5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ ในปี65นะครับ3บวกกับ1ก็จะเป็น4เพิ่มแต้มไปเป็น5มา4นะครับมาจับตรงนี้ก็ได้คู่กันเลยเนาะจับไปก็ไม่เยอะนะครับงวดล่าสุดก็ต้องเป็น4บวกกันกับ9นะครับ4บวก9ก็จะเป็น13เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4เนี่ย หรือจะเอาเนี่ย จับคู่กันกับ7กับ9เนี่ยนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 3 7 4 9 3 9 4หรือเปล่าเนี่ยก็มีโอกาสนะครับปีที่แล้ว64นะปีนี้อาจจะกลับหัวเป็น94ก็เป็นได้นะครับเนาะนะครับก็เอาแบบนี้ไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกก่อนนะครับมันพอจะมีนี่แหละ79นี่แหละพอจะจับกันกับตัวไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวมีคลิปถัดไปนะครับหรือเนี่ยหรืออาจจะลองสมาชิกอาจจะลองนำจับตรงนี้ไปดูเลยแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย79เนี่ยก็มาชนกับในตัวนี้5 6 7ก็แสดงว่าเนี่ย7เนี่ย7งวดนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าในปีที่แล้วนะปี64เนาะปี64 7มาตั้งแต่ต้นปีก็มาติดต่อกันก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับเนาะนี่แหละนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านนะครับได้ไปเลือกซื้อนะครับสำหรับในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวยังไงได้สูตรแบบนี้มาต่อเนื่องอะไรยังไงเดี๋ยวขอเวลาไปคิดดูก่อนนะครับว่ามันพอจะจับกับใน ตัวเลขไหนได้บ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยปังๆกันนะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ